สวัสดีครับ FC รัน Konhukhuay paruay นะครับผมก็วันนี้ วันศุกร์แล้วเนาะวันศุกร์แต่ก็ไม่ศุกร์เนาะ ศุกร์ที่ 7 ก็มี โค้งสุดท้ายหวยลาวมาฝากนะครับลาวพัฒนาวันนี้นะครับก่อนอื่น ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวผู้เสียชีวิต เหตุการณ์ยิง เมื่อวานด้วยนะครับผมก็แสดงความเสียใจแล้วก็หลักไว้อะไรด้วยนะครับ เป็นข่าวสะเทือนไปทั่วโลกนะเนาะ สะเทือนไปทั่วโลกเลยเมื่อวานเนาะ ไม่น่าเกิดก็เหตุการณ์แบบนี้มันก็เกิดซ้ำๆมาประมาณ 2-3 เหตุการณ์แล้วโอ้โหประเทศไทยก็ไม่มีอะไรที่เป็นมาตรการที่ป้องกันได้อะ เหตุการณ์ยิง ทำไมไม่ไปยิง แบบว่าถ้าเกิดความแค้นอะแค้นอะไรก็ไปยิงแบบว่านู่นอะ คนที่ทำให้แค้นไป ทำไมต้องไปยิงเด็กเนาะ ก็ไม่เป็น ทำส่วนมากเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดกับผู้บริสุทธิ์ผู้ที่ไม่รู้เรื่องเนาะก็ทำกับคนที่ไม่มีทางสู้ก็เป็นหน่วยงานราชการ หน่วยงานราชการเพิ่งปลดมาเนาะ หน่วยงานราชการแทนที่จะดูแลประชาชนแต่ก็มาทำร้ายประชาชนซะเอง แบบนี้ก็ไม่โอเนาะ โอเคครับบิวอารมณ์นิดนึงวันนี้เรามาดูลาวันศุกร์ ที่ 7ก็แล้วกันนะ สำหรับโค้งสุดท้ายผมก็มีเลข ในตารางมาฝากเนาะเลขในตารางวันนี้ เลขในตาราง วันนี้ผมให้ไป แบบนี้นะ5 6 2 3แล้วก็ 7 8 2 3 5 6 7 8นั่นเลข6ตัว ก็ขอให้มาทั้ง6ตัวเลยนะเอาเรียงกันเลยใครชอบแบบไหน จับได้นะ <coughs> โอ้ช่วงนี้แอดก็ อาการไม่ค่อยสู้ดีนะครับ ฝนก็ตกทุกวันเมื่อคืนก็ตกอีกแล้ว แถวที่แอดอยู่ เลขในตารางก็มีแค่นี้สำหรับตัวเด่นเนี่ยเมื่อวานที่ผมให้ไปเนาะ ให้ไปแล้วก็ เจาะตัวเน้นให้4ชุดอ่ะ4ชุดก็ยังมั่นใจนะก็วันนี้ก็มาเสริมอีกนิดนึงเนาะเผื่อ แบบว่าไอ้ที่เจาะเมื่อวานมาบนแล้ววันนี้อาจจะเจาะเข้าล่างก็ได้นะ วันนี้ผมให้เพิ่มเติมจากเมื่อวาน สำหรับตัวเด่นนะงวดนี้ผม ตัวเด่นอ่ะผมให้4ตัวเนาะ ตรงไหนดีเห็นไหม ตัวเด่นงวดนี้ก็มี5กับ6แล้วก็2กับ3นะ ผมว่านะงวดนี้ เด่น เมื่อวานผมให้เด่นไป5 6 7ใช่ไหม เด่นลาววันศุกร์วันนี้มันจะเด่น5 6กับ2กับ3แต่5 6มันก็ เด่นชัดเจนอยู่แล้วนะ5 6 2กับ3วันนี้ผมมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะ ก็โอเคอย่างเงี้ย ตัวที่ผมให้จับไปนะวันนี้ถ้าใครชอบวิ่งรูด ถ้าใครชอบวิ่งรูด5นะ ถ้าวิ่งรูด5ก็จะมี5 5อะไรนะ5นี่ไงเลขอะไรนี่เลข2อะมองเฮ้ยมองอะไรเนี่ยทำไมมัน เป๋ๆอย่างเงี้ย เนาะ5 2 5 3เนาะ5 6 5 7 5 8ถ้าใครชอบ6นะก็มี6 2 6 3 6 5ก็มีแล้ว6 6 6 7 6 8เนาะ ตัวเลขก็มีแค่นี้ สำหรับตัวเด่นงวดนี้นะ อีกสูตรหนึ่งทำไมมันมามี2กับ27 28 37 38เนาะ แล้วก็ โอเคก็น่าจะประมาณนี้ เพิ่มเติมที่ให้มาจากเมื่อวานเนาะเมื่อวานที่มีอะไรสูตรนั่นน่ะสูตรมี4มาด้วยแต่วันนี้ผมไม่ได้ยกมานะผมก็ยกมาแค่5กับ6เนาะ เนี่ย ถ้าเด่นวิ่งรูด5นะ ถ้า5มานี่อันนี้ถ้า6มาเนาะ ถ้า6มาถ้า5มาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่ถ้า6มานะ ถ้าใครชอบ6วิ่งรูดนะ อันนี้สำหรับตัววิ่งรูดนะถ้าจะให้จับให้รูดอะไรรูด ถ้ารูด5ถ้ารูดนะ รูด5อันนี้รูด6รูด6ก็62 63 66 67 68รูด5ก็มีประมาณนี้52 53 56 57 58 57 58สำหรับเด่นตัวเดียวของผมเด่นตัวเดียวผมคิดว่าน่าจะเป็นเลข อะไรดี เลข5 5ก็สวยเนาะ5กับ6นี่แหละผมมั่นใจว่า5กับ6ต้องมาแต่จะมาคู่กับตัวไหนแค่นั้นเอง ตัวที่ชอบอย่างเมื่อวานที่ให้ไปเนาะ ก็จะมี ตัวนี้ชอบที่สุดเนาะ57เนาะ57 58เนี่ย ชุดนี้สวยเนาะ57 58 67 68เนาะ เพิ่มเติมอีกถ้าใครชอบก็มีนี่ครับ52กับ53แล้วก็62กับ63นะ ตัวรอง4ชุดนี้นะ52 53 62 63ถ้าใครจะจับไปเล่น แต่ที่เน้นสุดก็คือเน้น4ชุดนี้ อันนี้คือชุดเน้นเนาะ อันนี้คือเน้น นี่คือชุดรองเนาะ4ชุดนี้4ชุดนี้ก็เป็นตัวรองนะ เน้น4ชุด เน้นชุดเดียวนะผมลองเน้นชุดเดียวให้ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเนาะ ก็ชอบที่สุดก็เป็นเนี่ย เน้นที่สุดก็เป็น57อ่ะ57ตัวเดียวนะถ้าชอบสุดอ่ะ เนี่ย ชอบสุดก็เป็น57 57ชุด3ตัวถ้ามันจะมาอย่างที่ผมให้ไปก็เมื่อวาน ที่ผมชอบอ่ะ ผมคิดว่าอาจจะหามา ที่ชอบก็มีนี่ไง757กับ857นะก็ขอให้มา3ตัวตรงตรงตรงแบบนี้เนาะ ชอบ ตัว75มากอ่ะ857นะ เน้นสุดก็เป็น57นี่แหละ ชุด3ตัวผมก็ให้ประมาณนี้ ตัวรองถ้าใครจะไปจับเป็นน้ำจิ้มด้วยก็จะมี52 53กับ62 63นี่แหละที่ผมคิดว่า เปอร์เซ็นต์มา มีเนาะ มี ถ้าจะมา27 28 37 38มีไหมมันก็มีแต่ว่ามันก็ ไม่เด่นอ่ะผมคิดว่านะ ตัวเด่นสุดอะตอนนี้รอบนี้ผมว่านะ5 5รองลงมาก็จะเป็น เลข6แล้วก็เลข3อ่ะ ก็ชอบอยู่แค่ชุดเดียวนะ ชุดนี้ชุด57เน้นสุดละ ถ้าจะมีพลิกก็มีพลิกมา52 53กับ62 63นี่แหละเนาะ ดูตามสูตร แล้ว เด่นตัวเดียวผมให้5นะ เด่นตัวเดียวเด่นสุดอะผมให้5นะงวดนี้5เด่นสุด โอเคนะครับสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายวันนี้เด่นสุดก็มา ย้ำอีกนิดนึงก็มาเพิ่มเติมไอตัว52 53กับ62 63นี่แหละเนาะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ชุด2ตัว ชุด3ตัวก็อยู่นี่ ชุดรองนะเนี่ยอันนี้ เด่นสุดเนาะชุด3ชุด3ชุดที่เด่นสุดนี่ที่ผมให้อันนี้3ชุดนี้ผมเน้นนะ ชุดรองผมให้อีกชุดหนึ่งก็จะเป็น ชุดนี้ถ้าผมชอบนะก็น่าจะเป็นชุด ปากกา แป๊บหนึ่งนะครับโทษทีครับ ชุด286เนี่ยก็น่าจะเป็นชุดรองนะ ชุดรองก็เป็น286ก็แล้วกันเนาะ อาจจะมา ถ้าไม่มา57ก็น่าจะเป็นอะไร5286 7286ตัวนี้คือตัวรองนะตัวเน้นก็น่าจะเป็นประมาณเนี้ย แล้วถ้าออกแบบว่าอะไรนะ7มาอีกรอบหนึ่งมันก็พีคเหมือนกันนะ7มาอยู่หามอย่างเงี้ยหามมีสิทธิ์นะผมเห็นหลายรอบแล้ววันศุกร์อ่ะ วันศุกร์ชอบหาม ชอบหาม ชอบหามจริงแต่ว่าเลข857นี่สวย757นี่ก็สวยเนาะ ถ้าออกอะไรนะ4757 7757อ่ะ ก็เลข78ก็น่าจะยังเดินต่อเนาะวันนี้ โอเคนะครับวันนี้ก็มาย้ำนิดๆแค่นั้นเองครับผม ขอเพื่อนๆทุกคนเฮงๆปังๆนะครับผมลาวันนี้สวัสดีครับ